พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยโสธรนะครับจุดแรกก็ไปตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนเมืองเกษตรอินทรีย์ต้นแบบที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถียโสธรมีนายนิกรสุขใสผู้ราชการจังหวัดและประชาชนผูกผ้าขาวม้าให้การต้อนรับนะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าจุดเด่นของยโสธรมีศักยภาพด้านการเกษตรสามารถผลิตข้าวอินทรีย์ได้มากที่สุดในประเทศสร้างชื่อเสียงและเพิ่มมูลค่าต่อเนื่องจากนี้ต้องขยายพื้นที่แล้วก็ทำให้ครบวงจรคาดหวังจะทำให้เกษตรอินทรีย์เกิดขึ้นในทุกพื้นที่รัฐบาลได้ส่งเสริมหลายด้านทั้งการให้ความรู้วิธีการผลิตจัดหาแหล่งน้ำรองรับและเพิ่มช่องทางการขายผ่านทางออนไลน์ที่สำคัญสินค้าต้องมีคุณภาพ นายกรัฐมนตรีบอกว่าหลายคนอาจชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับแต่ว่ายืนยันว่าจริงใจในการแก้ปัญหาประเทศส่วนบ้านเมืองจะสงบหรือไม่สงบนั้นอยู่ที่ทุกคนไม่เช่นนั้นสิ่งที่ทำมา 4-5 ปีก็เสียหายที่สำคัญจากนี้ต้องร่วมใจกันสำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 10 ซึ่งถือเป็นหลักชัยของประเทศชาติ นอกจากนี้ก็ยังเป็นประธานนะครับเป็นสักขีพยานมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนให้แก่ประชาชนและก็มอบสมุดประจำตัวผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในลักษณะแปลงรวมให้แก่ผู้แทนประชาชนจากนั้นก็ได้เยี่ยมชมศูนย์และชมการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดยโสธรผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเช่นข้าวเกษตรอินทรีย์อาหารพื้นบ้านปลาส้มงานหัตถกรรมพื้นบ้านจากลูกตุมกาที่นำมาทำเป็นโคมไฟใช้ในประเพณีแห่ไฟตุมกาในช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วก็ยังได้ลองชิมแม่เป้งนะครับหรือว่าไข่มดแดงกระป๋องทอดเกลือด้วยซึ่งการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2หลังจากที่ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งและก็ก่อนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ที่จะต้องให้คำตอบนะครับว่าจะตอบรับนั่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่